สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้มะม่วงหิมพานต์ของเรากำลังออกดอกนะครับ ปีนี้นี่ออกเยอะกว่าทุกปีนะครับ ทั้งยอดด้านบน แล้วก็กิ่งด้านล่างนะครับนี่ฮะ มีอยู่2ต้นครับ อายุก็4ปีเศษๆแล้วล่ะ ปีที่แล้วก็มีให้กินไม่กี่ลูกครับ เดี๋ยวดูปีนี้ จะได้กินเยอะหรือเปล่านะครับ ส่วนมากผมจะเอาลูกของเขามาคั้นน้ำ แล้วเมล็ดก็เอาไปเผานะครับ ก็อร่อยดีนะครับ นี่ฮะ ดอก กำลังเริ่มบานก็มีครับ ต้นที่2นะครับ อันนี้ ต้นที่2ก็มีดอกค่อนข้างเยอะ เหมือนกัน เยอะกว่าทุกปีนะครับ แต่ช่อดอกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ กำลังเริ่มบานเหมือนกัน ดูแล้วก็ น่าจะติด เป็นลูกได้มากกว่าปีที่แล้วนะครับ ลำต้นเขาใหญ่มากนะครับ ปลูกเทียบกับมะม่วงแก้วขมิ้นนี่ก็คือต้นเขาใหญ่ มากกว่า2เท่าเลยนะครับเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ